พฤกษาพันธ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย สารภี ต้นไม้ประจำจังหวัดพะเยา สารภี เป็นไม้ประเภทสมุนไพร กลุ่มพืชหอมที่มีใบเขียวตลอดปี เป็นไม้ประดับที่สวยงาม ทั้งส่งต้นและใบ นิยมปลูกให้ร่มเงาทั่วไป เป็นไม้ห่วงห้ามประเภทก่อ ปลูกเป็นไม้มงคล มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นต่างๆแตกต่างกันไป เช่นภาคกลาง เรียกสารภี ภาคใต้ เรียกสร้อยพี เชียงใหม่ เรียกสารพีแนน สารภี เป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบ สูงประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ เมตร เรือนยอดทรงกลม กิ่งแน่น ปลายกิ่งลู่ลง ใบใหญ่เกลี้ยงสีเขียว แข็งเป็นมัน เป็นใบเดี่ยว รูปไข่กลับ ออกตรงข้ามกันเป็นคู่ๆ ปลายใบมนเว้าลงเล็กน้อย โคนใบสอบแคบ เรียวแหลมถึงก้านใบ ลำต้นเปลาตรง เปลือกนอกมีสีเทาดำ ผิวเปลือกแตกล่อนเป็นสะเก็ดเล็กๆตลอดลำต้น ออกดอกเป็นช่อเดี่ยวๆ หรือเป็นกระจุกตามลำต้นและกิ่งเรียงรายต่อเนื่องกันไป ดอกเมื่อบานเป็นสีขาว และกลายเป็นสีเหลืองเมื่อใกล้โรย มีกลิ่นหอมแรงมาก ผลรูปกระสวย ปลายแหลมผิวเรียบเกลี้ยงสีเขียว เมื่อสุกสีเหลืองอมส้ม เนื้อในมีสีเหลืองหรือสีแสด มีรสหวาน สารภีเป็นไม้เศรษฐกิจ เนื้อไม้สารภีมีสีน้ำตาลแกมแดง แข็งทนทาน นิยมใช้ทำเสา พื้น และฝาบ้าน ตำรายาไทยใช้ส่วนต่างๆของสารภีปรุงเป็นยา มีสรรพคุณต่างๆกัน เช่นใบ ช่วยขับปัสสาวะ บรรเทาอาการปวดตามข้อ ดอกแห้ง บำรุงกำลัง ลดอาการอ่อนเพลีย ช่วยให้เจริญอาหาร ลดไข้ แก้ลม บำรุงหัวใจ บำรุงประสาท บำรุงปอด และเข้ายาลม ผลสุก มีรสหวาน รับประทานเป็นยาบำรุงหัวใจ ช่วยขยายหลอดเลือด